สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับมีท่านหนึ่งครับเป็นนักบัญชีจบใหม่เขากำลังตัดสินใจที่จะไปทำงานครับมีสองที่ที่เขาบอกว่าเขาจะตัดสินใจไปทำงานเขาก็เลยถามว่ามันมีการตัดสินใจอื่นๆอีกไหมนอกจากตัวเงินที่เวลาเราจะเอามาใช้ในการตัดสินใจว่าจะไปทำงานที่นั่นที่นี่เนี่ยเราดูที่แค่เงินเดือนหรือเปล่าหรือจริงๆมันควรจะต้องดูอะไรอีกอยากให้อาจารย์มานพกับอาจารย์เจี๊ยบช่วยมาแนะนำหน่อยจากประสบการณ์ผู้ที่อยู่ในวงการบัญชี
อือฮึ
อาจารย์เจี๊ยบแนะนำหน่อยเขากำลังจะตัดสินใจเลือกทำงานเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบมองอะไรบ้างอาจารย์เจี๊ยบมุมมอง
เอ่ออันดับแรกเลยเนาะก็อาจจะมองในเรื่องของระยะทางในการเดินทางอะนะ
อ่าไปทำงาน
ว่าใกล้ไกลใช่ไหมคะบางทีแบบเม็ดเงินอะมันไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะยกตัวอย่างเช่นที่เดิมเนี่ยเราได้หมื่นห้าแต่ว่าที่ใหม่อะเขาให้เราหมื่นเจ็ดเลยนะ
อืม อืม
แต่ระยะทางนะคะมันค่อนข้างที่จะไกลนะคะอาจจะต้องฝ่ารถติดตอนเช้า
เสียเวลาแล้วกันเสียเวลาในการเดินทาง
เสียเวลาในการเดินทางอืม
แล้วก็เสียต้นทุนสำหรับการเดินทางด้วย
ใช่ค่ะความเหนื่อยล้าอีก
ถูกไหมแล้วกว่าจะไปถึงทำงานที่ทำงานก็เหนื่อยกลับบ้านก็เหนื่อยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยในการตัดสินใจอยู่
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอะไรครับ
อะลำดับที่สองเลยนะคะก็อาจจะดูในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน
อืม
นะคะอย่างเช่นที่ทำงานเดิมเนี่ยเราเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ทั้งหมดเลยเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครเลย
อ่า
หัวหน้าหัวหน้าก็น่ารักด้วยเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะช่วยเหลือกันดีเลยเพียงแต่เงินเดือนมันค่อนข้างต่ำ
อืม อืม
แล้วเราอยากจะไปได้เงินเดือนที่สูงขึ้นแต่เราอาจจะไปเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบ
อืม
ไม่ดี
เข้ากันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้กับเรา
อืม
นะคะสภาพแวดล้อมก็ก็ก็อาจจะหมายถึงในส่วนนั้นด้วย
และลักษณะที่เราเข้าไปคนใหม่เนี่ยเราจะต้อง ยอมรับปรับสภาพให้เข้ากับพื้นที่เก่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่เดิมเราเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่แล้ว
อือหือ
คนเข้ามาใหม่ต้องปรับต้องปรับตัวให้เข้ากับเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการไปที่ใหม่เนี่ยก็อาจจะเจอทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานสิ่งแวดล้อมโต๊ะเก้าอี้สถานที่ที่เราชอบใจหรือเปล่า
อือหือ
และเวลาที่เราจะต้องไปเรียนรู้ใหม่ว่าเราจะมีเวลาส่วนไหนที่เป็นของตัวเองบ้างในการทำงาน
ใช่ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็ต้องเอามาช่วยในการตัดสินใจนะ
อืม
เอาแล้วลักษณะงานล่ะมีผลไหม
มีผลค่ะอาจารย์คือลักษณะงานในบางทีเนี่ยเฮ้ยทำงานที่เดิมเราไม่รู้เราถามกันเขาช่วยสอน
อืม
ใช่ไหมคะเราก็พอถูๆไถๆไปได้เราทำผิดพลาดเขาก็แบบ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ว่ากล่าวแบบรุนแรงอะไรมากก็พยายามแก้ปัญหาช่วยกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปที่ใหม่ที่ใหม่มันจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะมันก็คือความเสี่ยงใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราไปเจอปุ๊บเฮ้ยเราทำผิดมาเขาด่าเราแบบไม่ไว้หน้าเลย
อืม อืม
แล้วทำให้เรานอนไม่หลับกินไม่อิ่ม
อืมอืม
แล้วไม่อยากจะเข้าไปที่ทำงานอีกอะค่ะมันอะมัน
อืมไม่อยากตื่นเช้าเดินทางเลยอืม
ใช่ใช่ใช่มันจะไปเจอแบบนั้นนะคะคือมันมันเป็นสุขภาพจิตที่ไม่ดี
อืม อ่าแล้วในเรื่องของงานที่จะทำให้เราก้าวหน้าต้องเอามาใช้ในการตัดสินใจเลือกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์เอามาตัดสินใจเลือกด้วยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำงานในส่วนที่แบบทำงานแบบ ซ้ำๆที่ไม่ได้ทำให้เราพัฒนาความรู้หรือก้าวหน้าในอาชีพของเรานะคะ
อืม
เราก็ควรจะเอามาตัดสินใจด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งที่อายุเรามากขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วเรายังเอ่อจำเจอยู่กับงานลักษณะเดิมและไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้นเราจะทำยังไงเมื่อตอนที่เราแก่
อืม ไม่สามารถเติบโตไปในฐานะตำแหน่งที่สูงขึ้นได้
ทำนองนั้นค่ะ
หรือไม่สามารถสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพอื่นๆได้
ใช่ค่ะ
หรือเลื่อนขั้นได้เราก็ไม่ควรจะต้องทำมันนาน
ใช่ใช่ใช่หรือเราต้องแบบว่าต้องไปหาความรู้ใหม่ตอนที่อายุเรามากแล้วเออเนี่ยเนาะ
เออนะ หรือบางทีเราไปเอาแบรนด์มาจากองค์กรที่มีชื่อเสียงเพื่อจะได้เอาโปรไฟล์นี้ไปสมัครงานเพื่อขอเงินเดือนเพิ่มขึ้นมีไหม
อุ้ยมีค่ะอาจารย์ตรงนี้สำคัญเลยนะบางทีเนี่ยแบบแบบเราไปสมัครงานเอ้ยเราไปเสี่ยงเอาเหอะแต่ที่นั่นเนี่ยเขามีแบรนด์ไงคะว่าถ้าเกิดเราเคยทำงานในที่ที่นี้มาก่อนแล้วสมมติวันหนึ่งที่เราไม่ได้ทำงานกับเขาแล้วเราสามารถเอาประสบการณ์ในส่วนเนี้ยไปอ้างอิงเพื่อสมัครงานที่ใหม่ได้
อืม
แล้วก็ต่อยอดเงินเดือนหรืออาชีพของเราในอนาคตค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คือปัจจัยที่เรามักจะดูมากกว่าเรื่องของเงินตัวเงินเดี่ยวๆอืมก็หวังว่าจะทำให้คุณได้เอามันไปใช้นะครับในการตัดสินใจเลือกที่ทำงานใหม่นะครับซึ่งคุณอาจจะเพิ่งจะเรียนจบก็ตามแต่ว่าก็เอาไปตัดสินใจแล้วกันเพราะว่าที่แรกที่คุณทำงานก็อาจจะไม่ใช่ที่สุดท้ายของการทำงานก็ได้คุณอาจจะต้องใช้แนวคิดนี้เอาไปช่วยในการตัดสินใจในการเลือกทำงานในอนาคตต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ป่ะกลับ